A few moments later.
ครับผมเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ EP ห้าครับ เป็นการทำสุขาภิบาลแพะครับผม ไปดูเนื้อหากันเลยนะครับผม
<laughs>